สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มีกับข้าวพร้อมคำคมนะคะ น้องภูมิไข่พะโล้อ่ะ
ไข่พะโล้สีดำแต่ใจคนทำมันสีชมพู
เลย
นี่ไข่ทอดแต่ถ้าหน้ากอดอะเรานะ
นี่
ถั่วฝักยาวสีเขียว แต่รักเดียวใจเดียวเราเอง
นี่ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มีกับข้าวพร้อมคำคมนะคะ น้องภูมิไข่พะโล้อ่ะ
ไข่พะโล้สีดำแต่ใจคนทำมันสีชมพู
เลย
นี่ไข่ทอดแต่ถ้าหน้ากอดอะเรานะ
นี่
ถั่วฝักยาวสีเขียว แต่รักเดียวใจเดียวเราเอง
นี่
ขาหมูติดมัน แต่ถ้ากินด้วยกันอาจจะติดใจ
นี่ เออกับข้าวน่ากินมากผัดผักอ่ะ
ผัดผักที่น่ากินจะสู้รักยิ้มของเธอได้ยังไง
นี่โอ้ข้าวผัดพรพรมเอ้า
กุ้งอยู่ในทะเลแต่ถ้าเธออยากมีคนเปย์ให้มาอยู่ในใจเรา
อันนี้แกงมะรุมอันเนี้ยไก่นึ่งอ่ะคำคม
กินไก่แล้วจะเป็นเกาแต่ความรักของเราเป็นของเธอ
นี่
แซ่บกว่ากะเพราก็คนที่ยืนอยู่ข้างหน้าเรานี่แหละ
ก็คือครูเองครูแซ่บนี่โอ้ข้าวผัดพรพรมเอ้า
กุ้งอยู่ในทะเลแต่ถ้าเธออยากมีคนเปย์ให้มาอยู่ในใจเรา
อันนี้แกงมะรุมอันเนี้ยไก่นึ่งอ่ะคำคม
กินไก่แล้วจะเป็นเกาแต่ความรักของเราเป็นของเธอ
นี่อยากกินมาแกงมะรุมอยากกินอ่ะวันก่อนมาม่าอืดวันนี้วุ้นเส้นอืด อ่ะ
นี่ค่ะคุณเส้นเอง
รอกินน้อยตลอดอ่ะ
กะหล่ำปีผัดน้ำปลา มีสีเขียวแต่ถ้ารักเดียวต้องมีเราแล้ววะ
นี่กะเพราที่ไม่มีใบกะเพราอ่ะ
ผัดกะเพรายังมีหมู แต่ถ้าพี่กินหนูอาจจะติดใจ
นี่กะเพราหมูย่าง1 2 3
เนี่ยคอหมูย่างแต่ถ้าไม่อยากอ้างว้างให้มาหาพี่
นี่ ผัดกะเพรา1 2 3
แซ่บกว่ากะเพราก็คนที่ยืนอยู่ข้างหน้าเรานี่แหละ
ก็คือครูเองครูแซ่บ
เนี่ยข้าวเหนียวหมูปิ้ง
จบเลยแค่นี้โอเค ยังไม่ได้อะไร ยังไม่ได้คำคมเลย เนี่ยไข่พะโล้ โอ้โหอร่อยจังวันนี้มีทั้งข้าวมันไก่และขนมจีนคือกินคนเดียวเลย
กายยังมีมันแต่ฉันมีแค่เธอ
นี่วันนี้แม่ตื่นสายป่ะ วันนี้แม่ตื่นสายไหมไม่สายแล้วนะอ่ะ
อร่อยไม่อร่อยไม่รู้แต่ที่รู้ๆหิวค่ะ
อ๋อไม่ลืมโอเคเอาผักกะเพรามีส้มมีขนมตาลอ่ะขอหนึ่งคำคม
อยากขนมตาลแต่ถ้าคุณปวด
นี่ วันนี้ครัวมะม่วงมาแจกขอคำคมเกี่ยวกับมะม่วงหน่อย
มะม่วงเปรี้ยวแต่ถ้าปวดเยี่ยวไปห้องน้ำ เอาไม่ไป
ครูคะวันนี้ครูเอาอะไรมากินคะ แล้วก็ขอหนึ่งคำคมด้วยค่ะ
ครู ซื้อคำคมเหรอ กินข้าวอ่ะต้องใช้จานแต่ถ้าอยากลงจากคานต้องใช้ไข่